คาเฟ่ nomisuke มีราเมงไหมคะ หอมมาก สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ โอซาก้าหรือฮาราจูกุ <laughs> ที่นี่ประเทศญี่ปุ่นบางแสนค่ะ
暗い暗い部屋ではあいつがこっちを睨んでる。奇妙な不安、勉強の才能、いろいろな状況。
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน nomisuke ค่ะ ร้านคาเฟ่เปิดใหม่สไตล์ญี่ปุ่นที่บางแสนตอนนี้กำลังฮิตฮอตมากๆ ทุกคนมาถ่ายรูปเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ผู้คนมากมายเข้าแถวรอก่อนร้านเปิด
子供のふりして原っぱで仕事を忘れて遊んだの。
มีราเมงไหมคะ <laughs> เออไทยากิถั่วแดงหนึ่ง แล้วก็กินมัทฉะหนึ่งค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ขนมไข่ลูกปลาหรือขนมไทยากิ อันนี้เป็นไส้ถั่วแดงค่ะ อืม กรุบกรอบอร่อย อร่อยมาก ไส้ถั่วแดงเยอะมาก
あいつがこっちを睨んでる。奇妙な不安、
อันนี้ขนมไทยากิไส้คัสตาร์ดค่ะ
勉強
อืม หอมหวาน อร่อยมาก
いろいろな戦争、あなたは疲れた。子供のふりして原っぱで仕事を忘れて遊んだの。だんだん見えなくなってくる、だんだん書けなくなってくるけれど。
nomisuke ภาษาญี่ปุ่นแปลว่า นักดื่มค่ะ หรือคนดื่มเหล้าค่ะ
ในญี่ปุ่นคุณสามารถซื้อแอลกอฮอล์ได้ที่ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
逆さの魚最後の最後に魚
ชาเขียวมัทฉะค่ะ เข้มข้นมาก เข้มข้นเหมือนกินชาเขียวที่ญี่ปุ่นเลย
な不安、勉強の才能。いろいろな状況。私は。
ถึงแล้วค่ะ momiji อยู่ที่นี่นี่เอง momiji Coffee สไตล์ญี่ปุ่น เย้ ถึงแล้วค่ะ ได้บรรยากาศ feel แบบอยู่ญี่ปุ่นอีกแล้ว สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ชื่อ momiji คาเฟ่ค่ะ น่ารักน่ารัก บรรยากาศร้านตกแต่งเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ทั้งสวนแบบญี่ปุ่น บรรยากาศแบบญี่ปุ่นมากๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างใน และไปกินขนมเค้กเบเกอรี่อร่อยๆข้างในกันค่ะ ตามมาเลย สวนแบบสวนญี่ปุ่นน่ะสวย โอ้ข้างในสวย อืม มุมถ่ายรูปเยอะมาก ให้ดูสะพาน โอ้มีไอซ์ด้วยสวนญี่ปุ่น ฮอกไกโด อ๋อ ออนเซ็น ออนเซ็นแบบญี่ปุ่นอ๋อ เดี๋ยวจะมาถ่าย ถ้ามาแล้วต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เป็นสะพานแดง สะพานข้ามแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ตรงนี้เป็นมุมสะพานสวยมาก มีออนเซ็นด้วยนี่ ออนเซ็นข้างล่าง อ๋อ โอเค เอาไดฟุกุหนึ่ง อ๋อ ค่ะ เอาซากุระ แล้วก็เอาตัวนี้ ทานนี้ค่ะ ฮอกไกโด coconut แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ ตัวไหนแนะนำ มัทฉะเหรอ น่ากินหมดเลย กินอันไหนดี เค้ก ฮอกไกโด coconut รูปร่างน่ารักน่ากินมากๆเลย สวยมาก หวานนุ่มฟินมาก โอ้โห ฟิน <laughs> อันนี้ซากุระโมจิ มาหน้าตาน่ากินมากเลย เรามาชิมกันค่ะ อืม นี่ อืม ฟินมากข้างในถั่วแดง หอมหวานมัน มีความหอมกลิ่นดอกซากุระด้วย ฟินมาก ช็อกโกแลตอร่อย กินไม่ได้กระดาษ
มัทฉะลาเต้ร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ
もう泣いてる自分を忘れてるから。移し替える移し替える呆れ。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ Open House Cafe ขนมบ้านญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินขนมบ้านญี่ปุ่นข้างในกันค่ะ ข้างในบรรยากาศสวยร่มรื่น น่ารักมากเลยค่ะ Open House Cafe
ขนมไดฟูกุค่ะ ขนมไดฟูกุ หอมมาก สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่มาก หวานฉ่ำ อร่อย ดึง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  ราดด้วยน้ำตาล โห เป็นสีดอกซากุระ ดึง ชิมกันเลยค่ะ หอมดอกซากุระ มีดอกซากุระอยู่ข้างในด้วย อันนี้คือ soy milk pudding ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย แล้วเราก็มาราด น้ำเชื่อม อู้ น่ากินมากๆ
เหมือนกินนมถั่วเหลือง ชาญี่ปุ่น หอมมาก อืม อ่าฟินมากๆเลยชาญี่ปุ่นรสชาติหอมหอม หอมดอกซากุระ
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ
กำลังสั่งขนมไข่
ฉันรักคุณที่ดูจนจบ
รูปปลาไทยากิไส้ถั่วแดง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ เออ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 หักแล้ว